เราเปิดภาคเรียนมา ในห้วงเวลาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรามีเหตุการณ์ในความไม่ปลอดภัย เกิดขึ้นในโรงเรียนเราหลายๆลักษณะ ประเด็นที่หนึ่งครับ เราพบว่าน้องๆนักเรียน ที่มาเรียนด้วยกันวันนี้ เราต่างพ่อแม่มาอยู่ด้วยกัน ก็จะมีภัยที่เกิดขึ้นเข้ามาคุกคามต่อชีวิต และก็ความไม่ปลอดภัยในโรงเรียนเราหลายมิติ อันที่หนึ่งเลย นักเรียนเราทะเลาะวิวาทถึงขั้นเสียชีวิต ยกตัวอย่างที่จังหวัดศรีสะเกษ แล้วเราก็มีเหตุการณ์ โดมถล่ม อยู่ที่จังหวัดพิจิตร เราก็มีโควิด สิบเก้า ระบาดเกิดขึ้นมากมาย อย่างไรก็ตามผมอยากสื่อสารกับท่านผู้อำนวยการเขต ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนว่า สถานการณ์ทุกเหตุการณ์อาจเกิดขึ้นได้ แต่ไม่อยากให้เป็นการแก้ปัญหาในภายหลัง แต่อยากให้ท่านช่วยกันป้องกัน ทำอย่างไรจะไม่ให้เกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ด้วยความห่วงใยในสิ่งที่ทั้งหลายทั้งปวง ผมมีความเชื่อว่าท่านทั้งหลายมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีเจตนารมณ์ที่ดีต่อการที่จะให้ปลอดภัย แต่มันก็ยังเกิดเหตุไม่ปลอดภัยอยู่ นั่นแสดงว่าเราจะหยุดนิ่งไม่ได้ เราต้องช่วยกันพยายามทำสิ่งนี้ต่อไป เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนแห่งความสุข นะครับ โควิด สิบเก้า ก็ยังไม่ต้องการให้ท่านนั้นปล่อยวางใจ ถ้าหากมีการแพร่ระบาด ให้ท่านประสานกับสาธารณสุขจังหวัด สาธารณสุขอำเภอ หรือในท้องที่ในการที่จะควบคุมหามาตรการในการที่จะป้องกันและแก้ไข อันนี้ด้วยความห่วงใยจากสพฐในประเด็น